อลิสดูแลตัวเองได้ค่ะ คุณปู่คะ อลิสขอเถอะค่ะ
ฉันเห็นแกเต้นรำกับธินกรอย่างกับคู่รัก แต่พอเขากลับไป แกก็โทรหาผู้ชายอีกคน เด็กนอกอย่างแก คงมั่วผู้ชายจนเป็นนิสัย
เท่าที่อลิสรู้มา สมัยหนุ่มๆคุณปู่เจ้าชู้มาก นอกจากคุณย่า คุณปู่ก็มีเมียน้อยหลายคน คนที่มั่ว น่าจะเป็นคุณปู่นะคะ การนอนกับผู้หญิงคนอื่น มีโอกาสเอาโรคมาติดเมียได้ คุณปู่เคยคิดไหมคะ
ฉันจะมีเมียกี่คนฉันก็เลี้ยงได้แต่แกนี่สิ ผู้ชายที่ไหนจะเอาไปเลี้ยงดู แกมันมีลูกไม่ได้
คุณพ่อคะ มนขอพาอลิสไปที่ห้องก่อนนะคะ
ให้มันอยู่ที่นี่ ฉันจะสอนให้มันรู้จักบทเรียนของชีวิต ชีวิตแกมันจบแล้ว แกต้องอยู่คนเดียวไปจนตาย แกมันไร้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ